และใน patch หน้าตัวละครใหม่เนโร่ก็มาแล้ว เป็นสกิลกดใช้ที่มีชื่อว่าเย็นเยือก โดยสกิลจะขว้างตุ๊กตาที่มีพลังชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยสร้างพื้นที่แห่งความฝันขนาด ห้าสิบ เมตร ซึ่งไม่สามารถวาง ice wall ได้ในนั้น เมื่อผู้ใช้และศัตรูอยู่ในพื้นที่จะสูญเสียพลังชีวิต สี่สิบห้า หน่วยต่อวินาทีพื้นที่นี้จะหายไปเมื่อตุ๊กตาถูกทำลาย ผู้ที่ทำลายตาอยู่ในพื้นที่จะได้รับการลดความเร็ว สิบสองเปอร์เซ็นต์และติด mark เป็นเวลา แปด วินาที ตุ๊กตาอยู่ได้นาน แปด วินาที cooldown สิบสอง วินาทีสกิลโกงมาก และตัวละครที่ปรับและ nerf ใน patch หน้าก็จะมี nerf ตัวละคร สอง ตัวได้แก่ ฟอร์ดผลการฟื้นฟูของฟอร์ดจะคงอยู่จาก สี่ วินาทีเหลือ สาม วินาที ไครอส ความเสียหายที่ไครอสทำได้ต่อเกราะและโล่ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัวละครที่ buff มี สอง ตัวละครได้แก่ริน จะเพิ่มความเสียหายของคุไนแก่ศัตรูในระยะใกล้ถึงกลางแต่จะคงความเสียหายสูงสุดไว้เท่าเดิม นอกจากนี้คุไนจะพุ่งออกไปเร็วขึ้นกว่าที่ผู้ใช้โจมตีศัตรู และสุดท้ายอีกนิดปรับ วี เอฟ เอ็กซ์ อีกเล็กน้อย กำแพงไฟของอีกนิดที่ถูกปล่อยโดยตัวเองเพื่อนร่วมทีม และศัตรูจะมีสีที่แตกต่างกันจะแยกออกจนเห็นได้ชัดว่ามาจากใครนั้นเอง